ขอเสียงปรบมือให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยครับ
เหยียบขาด้วย พบแต่พื้น
Let's go. Up. One. Yes. Position. Yes. Hey. Okay. Go. Yes. One. Position. Up. Yes. Hey.
ผมระบอกด้วย โอเค Same time, same time. ฮึบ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  full speed เลย full speed เลยไปทางเร็ว ฮึบฮึบฮึบโอเค ซ้ายสองขวาหนึ่งฮะซ้ายสองขวา
โอเค、そうですね。水だったらバンドのとこ行こう。
ไปที่ยางเลยครับทุกคน
Position. Last one.
สลับคน
Take your time, take your time.
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
Okay, low, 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 low.
เตี้ยไว้พยายามเตี้ยไว้พยายามเตี้ยไว้ย่อไว้
Hey, go. Good. Okay, grab water and go next.
ดื่มน้ำเลยครับย่อ
Good. Okay. Good job.
เฮ้ยเกม มั่วมั่วเกมมั่ว ยกให้เร็วยกให้เร็วก่อนให้รู้ตัวยกก่อน
มันจะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ทำอะไร
Nice.
ได้เนาะ